ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มีนักวิทยาศาสตร์ชื่อดร.เคิร์ก ริกเชอร์ ได้ทำการทดลองสุดโหด โดยเขาได้นำหนูมาปล่อยลงในถังน้ำเพื่อดูว่ามันจะสามารถว่ายน้ำได้นานแค่ไหน ก่อนที่มันจะยอมแพ้และจมน้ำตายไปในที่สุดครับ ในรอบแรกหนูยอมแพ้และจมน้ำในเวลาเพียงแค่ สิบห้า นาที แต่ในการทดลองครั้งที่สอง ดร.ริกเชอร์ได้ช่วยชีวิตหนูขึ้นมาก่อนจะจมน้ำตาย และปล่อยมันลงไปในถังน้ำอีกครั้ง ปรากฏว่าในครั้งนี้หนูสามารถว่ายน้ำอยู่ได้นานถึง หกสิบ ชั่วโมง ก่อนที่มันจะจมน้ำตายครับ เรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นว่าความหวังและความพยายามมีผลกระทบต่อชีวิตของเรามากกว่าที่เราคิดครับ การที่หนูยอมแพ้ในรอบแรก เพราะมันไม่มีความหวังที่จะรอดชีวิต แต่เมื่อมันถูกช่วยชีวิตขึ้นมา มันมีความหวังที่จะรอด และทำให้มันมีพลังที่จะสู้ต่อได้นานขึ้นหลายเท่าตัวครับ การที่หนูยอมแพ้ในรอบแรกเพราะมันไม่มีความหวังที่จะรอดชีวิตครับ แต่เมื่อมันถูกช่วยชีวิตขึ้นมา มันมีความหวังที่จะรอด และนั่นทำให้มันมีพลังที่จะสู้ต่อได้นานขึ้นหลายเท่าตัวครับ กดเซฟคลิปนี้และแชร์ต่อให้เพื่อนของคุณนะครับ จำไว้เสมอนะครับว่าชีวิตก็เหมือนการทดลอง ถ้าเพื่อนๆกำลังเจอเรื่องที่หนักหนาสาหัส ขอให้จำเรื่องราวของหนูตัวนี้เอาไว้ เพราะตราบใดที่เรายังมีความหวังและไม่ยอมแพ้ เราก็จะสามารถผ่านอุปสรรคทุกอย่างไปได้อย่างแน่นอนครับ